ค่ะกลับมาพบกับทันเกมสื่อในช่วงสุดท้ายเนี่ยเวลาน้อยจริงๆนะคุณไม้หนึ่ง
ครับ
ครับ
นะคะคือประเด็นที่จ่าอ้วนเคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นๆตอนต้นๆเลยนะว่า ผู้เสพสื่อหรือว่าผู้ชมเองเนี่ยจะต้องรู้เท่าทันนะไม่ใช่ว่าฟังอะไรไปก็เชื่อโดยทันทีนะคะแล้วก็ต้องคิดให้ลึกซึ้งนะคะว่าอย่างเงี้ย
อืม อืม
คุณอ้างบนหลักอะไรแต่ถ้าเราอ้างบนหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยแดงคือเลือดจบ
ครับ
มันไม่ต้องพูดยาวแล้วนะคะค่ะมาอีกประเด็นหนึ่งนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยนะคะก็ยังมีข้อมูลข่าวสารในช่วงนี้นะคะที่ก่อนเปิดสภานะคะที่เข้มข้นทีเดียวคุณไม้หนึ่งมีประเด็นอะไร
อืม อ๋อก็ผมอยากพูดถึง ที่สืบเนื่องกับเรื่องเลือดสีแดงเรื่องหรือว่าเรื่องเลือดสีน้ำเงิน
ค่ะ
จากเมื่อตอนที่แล้วนะตอนนี้ก็พื้นที่สื่อกระแสหลักในประเทศไทยเนี่ยก็เสียพื้นที่ให้กับข่าวนี้ฮะ
อืม
ก็คือข่าวของการ เกิดของเด็กคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เกิดมาบนกองเงินกองทองก็คือเราใช้คำพูดแบบชาวบ้านแล้วกันเพราะว่าเด็กคนนี้เกิดขึ้นมาในราชวงศ์อังกฤษนะครับแล้วก็ถ้าหากเป็นตามคำอธิบายเดิมก็ถือว่าเป็นมนุษย์ผู้มีเลือดสีน้ำเงินอีกคนหนึ่งที่ได้อุบัติขึ้นบนโลกนะฮะเพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่าสื่อหลักในเมืองไทยนะไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์นะฮะโดยเฉพาะโทรทัศน์เนี่ยใช้เวลาส่วนใหญ่นะฮะที่หมดเปลืองไปกับข่าวนี้นะครับในขณะที่
อืม ค่ะ อืม
อย่างพระราชินีอังกฤษเองนะฮะท่านกลับให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในวันที่สื่อทั่วโลกกำลังที่เกาะติดสถานการณ์การคลอดของเจ้าหญิงแคทเนี่ยบอกว่า ให้สัมภาษณ์ว่ารีบๆคลอดซะจะได้ไปทำอย่างอื่นกันสักทีปรากฏว่าตัวแม่ผู้น่าจะ ตระหนักในความเป็นเลือดสีน้ำเงินของตัวเองกลับมีจิตสำนึกของความเป็นคนธรรมดาสามัญชนมากกว่าสื่อสามัญชนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะให้เรามาดูภาพนี้ครับเป็นภาพที่เอามาจาก
ค่ะ
เว็บ Facebook ของ Anonymous Arts of Revolution นะครับจะเป็นรูป ที่เขาทำเป็นโปสเตอร์ไว้นะครับ ขอภาพให้เห็นนะครับเป็นภาพที่ ช่วงบนนะครับก็จะมีรูปของฝูงชน ที่พยายามไปออกันที่ ประตูรั้วของพระราชวังเบคกิงแฮมนะครับแล้วก็แสดงความยินดี นะครับแล้วแต่ในขณะที่รูปข้างล่างเป็นรูปของเด็ก ที่ยากไร้ที่มีอยู่ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะที่ทวีปแอฟริกา
อืม
นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพูดถึงเมื่อตอนที่แล้ว ว่าการกำเนิดขึ้นของผู้ที่เชื่อและมอมเมากันว่ามีเลือดน้ำเงินเพียงคนเดียวกับเรียกร้องความสนใจและเรียกร้องทรัพยากรทางด้านสื่อสารมวลชนไปกระจุกตัวอยู่นะแต่ในที่ความลำบากยากแค้นของเด็กซึ่งเลือดในกายของพวกเขาทุกคนนะแน่นอนนะกรีดไปนี่เจอสีแดงแน่นอนกลับ คือข่าวแบบนี้ความยากไร้ของเด็กๆธรรมดาที่มีเลือดสีแดงนะมักจะโผล่ออกมาเป็นระยะเท่านั้นนะฮะแล้วก็ความยากไร้นี้ยังมีอยู่ในแอฟริกาเด็กที่อดอยากยังมีอยู่ในทั้งทวีปแอฟริกาและทั่วทุกมุมโลกนะแม้แต่เมืองไทย
ค่ะ ค่ะเรามาดูค่ะให้จ่าอ้วนพูดถึงภาพนี้เป็นไงเห็นละ
ครับภาพนี้เป็นไงฮะจ่าอ้วน
เออ
โอ้เห็นแล้ว สลดใจพร้อม สลดใจข้างล่างนะข้างบนมาพร้อมกับความชื่นชม
ขอภาพไว้หน่อยค่ะขอภาพด้วยนะคะ
ความชื่นชม ผมดูที่แววตานะ ดูที่แววตาของคนที่มองมา กับคนที่กำลังจะขอ
อืม
เพื่อขอสักอย่างหนึ่งขอช่วยแบ่งปันให้กินดูแขนที่ยกมือแสดงความชื่นชมเพื่อคนคนเดียวแต่ข้างล่างเนี่ยขอเพื่อมวลมนุษยชาติเลยนะ
อืม อืม
อาจารย์หวานลองแปลภาษาอังกฤษให้พี่น้อง
มองไม่เห็นนะคะต้องขอ
โรยันเรชากาสการเป็นทิสครับ
ค่ะ
Royal Baby is born
ค่ะ อืม
World Celebrates ข้างบนนะฮะ
ค่ะข้างล่างเป็นไงฮะ
ก็ Million Starve in Africa
อืม
อ๋ออาจารย์หวานต้องใส่แว่นเนี่ยเพราะว่าอาจารย์แก่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
Nobody care
ค่ะ
Nobody care นะฮะพอดี
อ๋อค่ะค่ะก็คือ เด็กอีกนะคะอีกหลายล้านคนนะคะที่อดอยาก starve นะคะก็คืออดอยากนะคะในโลกในแอฟริกานะคะในทวีปแอฟริกานะคะแล้วก็ไม่มี
ใคร
ใครสนใจ
สนใจ
นะคะก็คือคนเหล่านั้นมีถ้าเกิดว่าคนเหล่านั้นที่กำลังไปเห่อเหิมกับแห่แหนกับ baby one royal baby เนี่ยนะคะ
ครับ
ลูกของ ราชวงศ์หนึ่งคนเนี่ยนะคะเลือดสีน้ำเงินหนึ่งคนเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เขามาสนใจเด็กเหล่านี้นะคะเด็กเหล่านี้ก็คงไม่ต้องอดอยากแล้วก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะคะเพื่อรอวันตายนะจริงๆเราเห็นสภาพของเด็กในแอฟริกาทีไรนะคะ
แชร์มา ครับ ครับ อืม
แล้วบางทีก็ย้อนกลับมาเรื่องข่าวเน่าข่าวข้าวเน่าเนอะ
อืม
<laughs> คือแบบ คือไอ้พวกที่พยายามที่จะโจมตีการช่วยเหลือนะคะ แก้ปัญหาความยากความจนทั้งหลายเนี่ยฟังแล้วรู้สึกมันหดหู่นะว่าความต้องการที่จะแก้ปัญหาคนที่ยากไร้ในโลกนี้มันมีเยอะจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
เราน่าจะช่วยกันแก้ปัญหามากกว่าที่จะมาทับถม
ครับ
จ่าอ้วน
ถ้าผมเป็น เป็นเจ้าชาย
อืม
ผมจะขอเงินเลยนะ
อืม
ขอเงินที่คนมาดูอะ
อืม
ผมเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งคือ ผมไม่สบายแต่ผมจะเอาเหล็กออกเหล็กที่ขาออก
ค่ะ
เคยแต่ตอนแรกตอนที่เอาเหล็กใส่เนี่ยไม่รู้ตัวเพราะโดนรถชน
อืม ค่ะ
อืม
แล้วนมที่เขามาให้ผมเนี่ยเยอะมากของเยี่ยมเยอะมาก
โอ้เยอะมาก
อืม
ผมเป็นคนหน้าตาดีไง
ค่ะ
สาวๆมาเยี่ยมผมเนี่ยเต็มไปหมด มาถึงเอานม พอวันที่ผมเหล็กออกผมประกาศบอกทุกคนเลยนะ ว่าผมจะเข้าโรงพยาบาลแล้ว
อืม
แต่ขอเป็นเงินสด
อืม
อย่ามาเยี่ยมอย่าซื้อของอะไรเลยขอ
เพราะนมเอาไปใช้ไม่ได้
เป็นเงินสด
เอาไปให้เด็กได้ไหม
แล้วเอาทั้งหมดเลยล็อกกุญแจแล้วไปทำบุญด้วยกันที่บ้านปากเกร็ดแล้ว
อืม
อืม
กล่องเนี่ยไปด้วยกันทั้งหมดที่ไปเยี่ยมเนี่ยไป
อ๋อ
อืม
ด้วยกันแล้วไปให้เขาไม่ต้องนับ
อืม
อืม
เหมือนกับเปลี่ยนใหม่เหมือนงานศพครับ ที่เอาพวงหรีด
ค่ะ
อืม
เป็นไปได้ขอพัดลม
อืม
แล้วเอาไปให้กับสถานพยาบาล
อืม
ห้องคนที่คนชรา
สถาน คนชราอะไรพวกเนี้ย อืม
ที่ห้องไม่ได้ติดแอร์แต่นึกออกไหมนึกภาพออกไหมที่ไม่
อืม ค่ะ
อืม
ติดแอร์แล้วร้อนอ่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วเอาพัดลมเนี่ยไปให้เขา
ค่ะ
อืม
เอาไปให้เขาใช้
ค่ะ
จะดีกว่าที่ซื้อดอกไม้เนี่ยเปลี่ยนตรงนี้ใหม่เหมือนกันเด็กพวกนี้ก็เหมือนกันเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดผมเป็นพ่อเป็นแม่ผมบอกเฮ้ยเอาความชื่นชมเนี่ยเปลี่ยนเป็นตังค์ได้ไหมเปลี่ยนเป็นสิ่งของได้ไหม
อืม อืม
แล้วเอาพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยไปให้กับเด็กข้างล่างภาพข้างล่างเนี่ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ประโยชน์จะดีกว่าไหม
ครับ
ค่ะนะคะ
ครับทีนี้
ก็โลกนี้ก็ยังคง วนเวียนอยู่กับเรื่องของเซเลบ
ครับ
แล้วอย่าไปยึดติดไอ้พวกนี้นะ
นะคะเพราะฉะนั้น ค่ะ นะคะแต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าความช่วยเหลือที่ต้องการที่แท้จริงนั้นนะคะอยู่ที่ อีกโลกที่3อีกมากมายค่ะ
อีกที่หนึ่งครับแต่คนไปกระจุกตัวอยู่ที่ที่มีแต่ความพรั่งพร้อมล้นเกินนะฮะแล้วก็ทีนี้ก็อยากพอพูดถึง
ค่ะ
ความยากไร้ขาดแคลนแล้วก็เลยอยากจะขอสื่อสารถึงพี่น้องเสื้อแดงนะครับโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ทางภาคเหนือและจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็อยากจะให้ดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพของ คุณกิตติเดชบัวศรีนะฮะเป็นศิลปินประชาธิปไตยนะครับ เป็นศิลปินที่ได้ต่อสู้กับคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 แล้วก็ตอนนี้คุณกิตติเดชบัวศรีนะครับก็ได้ประสบอุบัติเหตุอยู่ที่โรงพยาบาล พระพุทธชินราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับแล้วก็อยู่ในขั้นโคม่าต้องการเลือดครับต้องการเลือดกรุ๊ปโอซึ่งวันนี้ก็ได้ประสานไปทางพี่น้องเสื้อแดงซึ่งก็มีจิตใจดีฮะยืนยันเจตนารมณ์ว่าแดงไม่ทิ้งแดงพี่น้อยพิษณุโลกครับ
ค่ะ
ก็ได้ยืนยันแล้วว่าพี่น้อยเนี่ยบังเอิญมีเลือดกรุ๊ปโอพอดีแต่จะไม่ทำแค่นั้นจะไม่ทำแค่ไปบริจาคเลือดให้คุณกิติเดชบัวศรีนะฮะแต่จะพาพี่น้องเสื้อแดงในจังหวัดพิษณุโลกไปให้กำลังใจและก็จะดูว่ามีใครที่พอที่จะมาบริจาคเลือดหรือทำให้เข้าเงื่อนไขในการรักษาพยาบาลของคุณกิติเดชนะครับก็ พี่น้องเสื้อแดงที่อยู่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ถ้าหากห่วงใยกันเชิญไปที่ตึกศัลยกรรมชั้น2นะครับด้านระบบประสาทนะครับโรงพยาบาลพระพุทธชินราชอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ทันทีที่เมื่อเช้าผมได้รับ ข่าวสารนี้ทางเว็บไซต์ Facebook ก็เลยโทรหาพี่น้อยพี่น้อยก็เลยฝากข่าวประชาสัมพันธ์เลยว่าวันที่ 26 นี้นะฮะ
ค่ะ
26 นี้เป็นวันเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรีคนสำคัญของประเทศไทยก็คือนายกทักษิณชินวัตรก็พี่น้องเสื้อแดงพิษณุโลกก็ร่วมกันจัดงานทำบุญวันเกิดให้กับอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะฮะณวัดธรรมจักรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกันเวลา 10:30 นนะฮะ 10 โมงเช้า 10.30 น.นะฮะและจากนั้นในตอนเย็นขอเชิญประชุมกลุ่มเสื้อแดงอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ ธรรมชาติรีสอร์ทนะครับ
ค่ะค่ะหมดเวลาค่ะคุณไม้หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรา
ครับ
อาจารย์ต้องขอนิดนึงนะเรื่องเลือดเนี่ย
ต้องรีบไปค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่าคิดนะครับว่าเราคนเดียวไม่ออกไปและไม่ช่วยถ้าทุกคนคิดอย่างนี้หมดตายแน่ๆครับ
ครับ
อืม
แล้วก็อย่าคิดว่าไปเห็นคิวเยอะแล้ว พอแล้ว
ครับ
ไม่พอครับใช้เยอะนะ
เลือดนี่ใช้เยอะมาก
ครับ
ใช้เยอะแล้วถ้าเกิดเหลือจริงใช้คนอื่นได้อีกครับ
ครับ
ให้เขาเห็นว่าคนแสดงมีน้ำใจ
ครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ต้องย้ำตรงนี้
แล้วก็น่าสนใจนะคุณไม้หนึ่งก็คือเราเนี่ยบริจาคตรงให้กับคนที่เราต้องการได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าประชาชนเนี่ยก็คือเจ็บปวดมากับองค์กรที่เคยรวบรวมเลือดเราไปนะคะแล้วก็ไม่ได้
ครับ
กลายเป็นคนที่กลับอำมหิตกับประชาชนไม่น่าเชื่อนะคะ
ครับ
<laughs> คงรู้ว่าหมายถึงองค์กรไหน
อาจารย์หวาน ฮะเดี๋ยวขออีกนิดหนึ่งฮะในส่วนของคุณกิติเดชโบสีนะฮะถ้าพี่น้องท่านใดต้องการช่วยเหลือนะมีหมายเลขโทรศัพท์ครับ 089 703 8334
ค่ะ
089 703 8334 อันนี้คือเป็นเบอร์โทรของภรรยา
ค่ะ ค่ะและรูปที่เห็นนี่ก็คือเป็นรูปที่คุณกิติเดชเนี่ยใส่เสื้อนะคะของกลุ่มญาตินักโทษการเมืองที่เชียงใหม่นะคะเราไม่ทอดทิ้งกันนะคะก็เป็นผู้ที่เรียกร้องให้กับนักโทษการเมืองมาโดยตลอดเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องขอให้กำลังใจนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ไปช่วยกันนะคะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าวันพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะ กลุ่มปริญญาหน้าศาลเราแถลงข่าวเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆแล้วก็แนวทางการต่อสู้นะคะที่ห้องศิลปินเพลงไพร่เวลาบ่ายโมงตรงถ่ายทอดสดทางเอเชียอัปเดตนะคะแล้วก็ปฏิญญาหน้าศาลวันอาทิตย์เราจัดที่หน้าศาลอาญารัชดาเช่นเดิมนะคะอย่าลืมไปเจอกันช่วงบ่ายโมงนะคะค่ะสำหรับ วันอาทิตย์นี้เราจะเน้นประเด็นที่การจับกุมคุมขังพี่น้องประชาชนในช่วงเหตุการณ์
ครับ
10 เมษายนนะคะมาไล่เรียงกันดูว่าการที่รัฐบาลนายพิสิทธิ์นั้นจับกุมประชาชนทำให้เกิดนักโทษการเมืองในช่วง
ครับ
10 เมษายนเนี่ยนะคะมีปัญหาอะไรบ้างเราเจาะปัญหาเลยคุณไม้หนึ่งนะคะ
ครับ
หมดเวลาแล้วต้องให้จ่าอ้วนทิ้งท้ายหน่อยนะคะในโอกาสที่มาร่วม
ครับ
เก
รายการกับเราครั้งนี้ค่ะ
มทันสื่อ
ทันเกมส์สื่อ
หรือเกมอะไรสื่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมเชื่อมั่นว่าอาจารย์หวานอาจารย์ไม้หนึ่งมีเจตนาดีที่จะ เสนอให้เห็นมุมหนึ่งของสื่อแต่ข้อสำคัญต้องฝากไว้คนเสพสื่อสำคัญ อย่าให้คนนำเสนอให้ตายให้ทันสื่อแต่ถ้าเราตกเป็นหลุมพรางของสื่อเราเสพ โดยเราไม่รู้จักยั้งคิดโดยเฉพาะสำคัญเรื่องอคติ
อืม
อืม
นะครับโดยเฉพาะสำคัญเรื่องอคติผมเชื่อเลยครับว่าคนดูช่องนี้มันแดงหมดแต่เราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนเสื้อขาวเนี่ยเขาเข้าใจ
อืม
แล้วก็ขยายมวลชนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ให้คนเสื้อขาวเขาเข้าใจอย่างเหมือนกับที่เราเข้าใจกันเนี่ยนะครับสำคัญ
ค่ะก็คือให้ทุกๆคนนั้นรู้ว่าเลือดของเราเนี่ยค่ะ
สีแดงนะครับ
สีอะไร
สีแดง
<laughs> สีแดงนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะจ่าอ้วนอารมณ์ดีนะคะที่มาร่วมรายการกับเรานะคะเราร่ำลา
ครับ
ท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ
ครับผม
พบกับรายการทันเกมสื่อได้ใหม่นะคะในวันพฤหัสหน้าเวลา 3 ทุ่มทางสถานีโทรทัศน์เอเชียอัปเดตค่ะวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ